นี่เอาเข้าไป อุ้ย สู้อะ เอาอาบูกินไปแล้ว กินเหรอ อาบูกินปลาเลย ไปไหนมานี่ ต้นสะเดา2 โลนี่กิน เออเนี่ยแหละ
มาแล้วครับตัวที่สองตะเพียนใหญ่ เรียบเลย 7 6 ขีด
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาตกปลาที่ บ่อดินนะครับลุงหวานนะครับหลังตลาดปองพล อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมมาค้างตั้งแต่เมื่อคืนนะครับพอมาจองหมายเนี่ยครับหมายต้นมะขามเทศนะครับ ก็มาตั้งแต่เมื่อคืน ผลงานวันนี้ก็มี ตัวให้เล่นอยู่นะครับ ยี่สก2ตัว ตะเพียน2ตัวครับ ผลงานนะครับ ช่วงประมาณสัก กะว่าจะเก็บสัก4 โมงครับวันนี้ ก็เดี๋ยวสรุปผลงานให้ดูนะครับ ปลาเข้าห่างๆนะครับ หรือว่าผมตี ไม่ถูกจุดหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าอันเนี้ยจุดนี้ผมไม่เคยมาลง แต่น้า ที่ อยู่ข้างน้าขวัญนะครับแกบอกว่าต้องตีใต้ ร่มไอ้มะขามเทศนะครับแล้วก็ เบี่ยงซ้ายออกนิดหน่อย อากาศก็พอ อยู่ได้นะครับวันนี้ ช่วงบ่ายก็ร้อนนิดนึง นักตกปลาก็แน่นเหมือนเดิมนะครับบ่อนี้ หมายมีให้ลงไม่เยอะเท่าไหร่ครับมี พวกหญ้าพวก ต้นไม้กีดขวางเยอะครับ แกไม่ถางออกนะครับ มันก็มีที่ลงจำกัด โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันต่อนะครับถึงประมาณสัก4 โมงนะครับก็เก็บเบ็ด ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ โดนพี่เขาแย่งซีนไปแล้ววันนี้ <laughs> พระเอก
เดี๋ยวดูตาด้วยนะว่าตาบอด ไม่อยากดีพี่ตาย
โอ้ เดินออกมานี่เลยพี่โอ้เข้าป่า
เหี้ยแล้วเข้าป่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เดิน
คันมันอ่อน เอาแล้ว
เรียบร้อยเหี้ย
ออกอยู่ออกอยู่
พาเลย เฮ้ยไปรวบคันนู้นมาแล้วเปลี่ยนคันไหนมัน เอ็นคันไหนมา
A few moments later.
เอ็นคันนู้น
ดึงไปเลยดึงเข้าไปเลยดึงเข้าไปเลย
นี่เอาเข้าไป โอ้ย ตัว เอาอาบูกินไปแล้ว กินเหรอ อาบูกินปลาแล้ว ผม ไปไหนมานี่ ออกมานี่ เฮ้ยคันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงอุ้ยวิ่งฝั่งนี้นะฝั่งนี้เดี๋ยวขึ้นฝั่งนี้ นะ เดี๋ยวจะไขว้มาฝั่งนี้ ไม่ได้ไปหรอก เร่งดีจังไอ้ตรงเนี้ย สู้ เบ็ดตัวเล็ก ใช่ไหม ย้อนแล้ว ลากไปเลย โอเค มันจะ รุ่นเดิม มาแล้ว สวยเลยเบ็ดตัวเล็กครับ อัดเยอะไม่ได้โหถ้าเบอร์ใหญ่ๆหน่อยก็
มันกินช่วงเย็นแล้วมั้งนี่
ครับ ปกติถ้าเป็นตรงต้นสะเดาไม่กินนะครับช่วงเนี้ย แต่ตรงเนี้ยมันกินจริงๆแล้วกินทั้งวันนะถ้าเหยื่อดีๆหน่อย สวยเลย เนี่ยเบ็ดตัวเล็กนิดเดียวครับ
ผมก็ใช้เบอร์6เบอร์อะไรนะ
เนี่ย
อ๋อตัวนี้เล็กกว่าผมอีก
แต่ว่ามันเป็นอันนี้ผมซื้อจากจีนมา
อ๋อ
ไอตัวเล็ก หนักอุ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ตัวเล็กหนักแต่แข็ง ผมไปลงลำตะคองแล้วปลามันกินเนี่ยเบ็ดตัวเล็กๆเงี้ย ตัวใหญ่ลงไปไม่กินผมก็เลยหาไอ้พวกนี้มา <laughs> ไม่งั้นนั่งดูเขาตกอ่ะ จะดิ้นแล้วกัน ดิ้นก็ล่วงน้ำอ่ะ เอา มาอีกแล้ว แรงดีอย่างเดียวตัวเนี้ย ไซส์ไหนวะเนี่ย
น้าดึงเข้าสวิง
ครับ
ให้เข้าทางไหนครับ ทางนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเลี้ยงกันครับ
เอาเข้าทางนี้นะ
แป๊บนึงแป๊บนึง มันจะมุด
โอ้
ตัวนี้ก็ได้ครับได้ไหม สู้อยู่ แป๊บนึงแป๊บ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
สู้อยู่
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้แช่ไว้เลยครับสวิง
ใจเย็นใจเย็น มาเลยมาเลยมาเลย
เดี๋ยวนะสวิงแช่ไว้เลยครับ เอาแช่ไว้เลยเดี๋ยวผมดึงเข้า ตื่นสวิง โอเคขอบคุณครับ อู้แรงดีจัง
ตื่นเต้น
ครับ แรงดีอู้
ไอ้แรงดี
นี่
ดึงฟาดเลยป่ะนะ
ใช่ตัวนี้ตัวนี้แรงตัวนี้นะ2 โลมั้งเนี่ย
เออ
ตัวนี้อ้วนตัวนี้อ้วนครับ
ได้ ดึงฟาดเลย
ปาดเลย
นี่
อ๋อปาดเดียวหยุด
อ๋อฟาดเดียวหยุดเหรอ
ใช่ ปาดเดียวแล้วก็หยุดไปเลย
กินเย็นจริงๆนะดูแล้ว
หมายนี้เข้าดีครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
นี่น่าไซส์2ช่างดูก่อนแป๊บ สอง ไซส์สองนะครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่นะเนี่ย ไซส์ใหญ่ครับเนี่ย มันจะมีไซส์อยู่นะ สอง สาม อ้าว ไม่เบาแล้ว แรงดีตอนแรก ไซส์อยู่นะ สอง อ้าว ไม่เบาเลย แรงดีตอนแรก โอ้ สู้ <laughs> สู้จะถึงฝั่งเลย ไม่ยอมนะครับ โอ้สู้ <laughs> สู้จะถึงฝั่งเหรอ ไม่ยอมเดี๋ยวแป๊บ เบ็ดตัวเล็กผมไม่กล้างัด เอา โอเคขอบคุณครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ได้หนึ่งสอง
มันยอดมาก
โลกว่า แต่วิ่งดีนะ
วิ่งดีครับ
ตรงนี้วิ่งดีไม่เหมือนตรงนู้นตรงนู้นกินแล้วนอนอ่ะ ต้นสะเดาเนี่ย2 โลนี่กินเอ๊ะนอนเอ๊ะทีเดียว นี่ เห็นด้วยเบ็ดผมเดี๋ยวตัวเล็กนิดเดียว เบ็ดซื้อจีนมา ใช้โลกว่า แต่วิ่งดีนะ
วิ่งดีครับ
ตรงนี้วิ่งดีไม่เหมือนตรงนู้นตรงนู้นกินแล้วนอนอ่ะ ต้นสะเดาเนี่ย2 โลนี่กินเอ๊ะนอนเอ๊ะทีเดียว ครับ นี่แหละผมสีสายแว้นใส่แว้น ใส่แว้น โหลดน้ำซะ หัวแหลมๆเนี่ยลงไปเลย อะไรวะนิ่นๆ มาแล้ว <laughs> ปลาอะไรวะ เฮ้ย ตะเพียน ของโปรดเลยเนี่ย สุดยอดเลยปลาตะเพียน เนี่ยนะเหยื่อดีตีไหนมันก็กิน อย่างแล้วอย่างแล้วอย่างแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ขามันโค้งลงพอดี <laughs>
เช็ค ไม่เกี่ยวที่เหยื่อเลยเกี่ยวที่หน้า
อะไรนะ
เกี่ยวแต่หน้า ไม่เกี่ยวที่หน้า
กินหมดแล้ว เหมือนไอ้อะไรนะ เหมือนไม้เขาอ่อยไว้ เหยื่อได้อยู่ ได้ทุกคนเลยว่านะถ้าตีไม่ถูก ยอด
ถือไปนั่นเดี๋ยวตามไป
สำหรับคลิปนี้ผมก็จะล่ำลากับ บรรยากาศยามเย็น ที่บ่อลุงหวานนี่เลยครับ หลังตลาดปองพล เนี่ย ก็วันหนึ่งคืนหนึ่งนะครับ ปลาก็พอประมาณ ตะเพียนตัวใหญ่มากครับ เนี่ย อันเนี้ยของโปรดผมเลย ตะเพียน โอเคครับ เบ็ดเนี่ยโอ้โห
ผมก็ถือว่าไม่แห้วแล้ว
ต้ม ได้พี่ พี่แบ่งไปก็ได้พี่ถ้ากลับบ้านอ่ะ
ไม่เอา
ผม ไม่ผมก็จะให้น้อง ไปยี่สกโอ้ยมารอบก่อนเต็มตู้เลย <laughs> ไม่ทำเลยนะ
ปล่อย
แต่ถ้าไป
เล่นช่องไหนเนี่ยนะ
สี่ฮะ
ช่อง YouTube อ่ะ
อ๋อ Auddy fishing-ontour
อ๋อ